ครับ สวัสดีอาจารย์ไมกลุ่มครับ สอนกันรอบบ่าย3 โมง มาถือ
นี่คือนายแบบของเรา หน้าตาดีมาก เด็กมินบุรีหนองจอก จะไปประกวดดัชชี่บอยแต่ว่ามาเรียนตัดผมก่อน ประกวด แคสไม่ผ่านเขาให้มาเรียนตัดผม บอกหน้ามึงอ้วนไป
ไปเลยสกินเฮดเบอร์8ลากไก่
skinhead
เบอร์ 8 ภาคใต้
ลากใส่ ไว้จอน เนี่ยดูดิหน้าตาในแบบมาก หน้าเป็นคานตัววีเลย
ภาคใต้ครับได้ครับ
หล่อหัวเราะตลอด
อ๋อตู้เย็นเหรอ
โอเค
มาเมื่อวาน ก่อน
โอเค
ตามตู้เย็นมาเมื่อวาน
อันนี้ นักเรียนดูนะสมมติถ้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการอยากจะตัดเป็นรากไทรอันนี้เป็นรากไทรใช่ไหมดูดิ เอาเฉพาะด้านหลังก่อนดูที่มันเป็นรากไทรไหมจากคนที่เคย มันเคยเป็นรากไทรมาแล้วตอนนี้รากไทรมันหายอยู่ปะเห็นไหมเห็นว่ารากไทรมันหายไหม
เป็นผมก้อนๆละ
ฮะเห็นไหมมันเหมือนจะเป็นบ๊อบบ๊อบเท่ากันทั้งหมดเลยไหมเห็นไหม ดูจากด้านหลังนะ ดูจากด้านหลังนะ ก็มาลง อาจารย์ครับแล้วผมจะตัดรากไทรยังไงเคยสอนแล้วว่า ด้านในถ้าจะตัดรากไทรให้ดูผมด้านในว่าเป็นยังไง
ย้อนไหมใช่ไหมครับ
ผมย้อนไหมท้ายทอยสูงไหมท้ายทอยต่ำไหมอย่างเงี้ยท้ายทอยสูงเลยนะ เราจะแบ่งไหมก็เนี่ยให้ดูแบ่งข้างหูไว้ นี่คือด้านหน้า นี่คือด้านหลังถ้าเอาแบบในกรณีง่ายๆสุดเลยก็90 45ก้มหัวลง ก้มหัวลง เนี่ยมันยาวหมดเลยปะมันยาวเท่ากันหมดเลยปะ
อืม ใช่
จะเอายังไงดี แล้วตัวยังไงดีเป็นรากไซนะ
ได้ครับ แต่ข้างหน้าเอาให้มันแบบไม่บังตา
โอเคก้มหัว กล้อง ให้ยกขึ้นไหม แค่ยกขึ้น90ดูเหมือนจะมีรากไซอะไรอย่าง แค่ดึงขึ้นมาตรงๆ ก็หัว
อันนี้คือ45ไหมอาจารย์
เหมือนจะเหมือนบ๊อบผู้หญิงมาด้วยซ้ำเลยนะ คราวนี้นี่ด้านหลังนะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ คราวนี้ด้านข้าง ซึ่งของเก่ามันจะเป็นการเปิดใช่ปะจะมีเป็นรากไซด้านในเห็นไหมแต่เพียงแค่มันยาวแล้ว อาจารย์จะไม่ไถเป็นรากไซนะจะใช้วิธีการซอยเอา ก็ตัดยกธรรมดาเหมือนส่วนที่สองไหมล่ะเหมือนกันไหม อาตา
ครับ
ตรงโค้งที่อาจารย์บอกว่าโค้งเนี่ยคือหวีไปอย่างนี้ปึ๊บ
ครับ
แล้วก็ตัดโค้งแบบนี้
เมื่อวานผมพยายามทำอย่างเงี้ยแต่ผมไม่เห็นกรอบหัวป้าเขาเลย อืมผมก็เลยแต่ป้าเขาไม่อยากเอาออกเยอะด้วย ก็เลยโอเคประมาณนี้ กลัวมันเปลี่ยนทรงเข้าไปเลยไง กลัวพลาด
คราวนี้เราจะสั้นจะน้อยอะไรก็แล้วแต่เราคราวนี้ลองดูนะ ตรงนี้ยังมีความเป็น ยาวๆถูกป่ะนี่คือรองทรงเนี่ยนี่ถ้ามองเห็นมันผ่านจะเป็นแนวเส้นของรองทรงเนาะ
อืม อืม
ดังนั้น เนี่ยอย่างเงี้ย ช่วงระหว่างเนี้ย เราสามารถตัดให้มันเชื่อมต่อกันได้เลย จากที่มันพองๆมันน้อยลงแล้วนะ ปล่อยไปก่อนนะ
หุบอืมเออ
สวยขึ้นเยอะ
ดูโป่งเลยอะ
เหมือนเดิม สมมติถ้าลูกค้าสั่งทรงซอยสั้นถ้าความยาวทั้งหัวเท่ากันแบบนี้นะก็ใช้เทคนิคการทำงานขั้นตอนที่2ของการทำงานคือถ้าสั้นตัดหลังหวี ตัดยกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำแบบเนี้ยให้รอบศีรษะ
อืม
เข้าโค้งเข้าโค้งไปโค้งหูก็ โค้งหูไป นี่คือแนวเส้นของรองทรงถูกต้องไหมครับ พวกเนี้ยเนี่ยเขี่ยวไป ถ้ากิ๊ดมีก็กิ๊ดหนีบแล้วก็ตัดตรงนี้ออกให้มันเชื่อมต่อกับช่วงระหว่างตรงนี้ หายไปแล้วนะตรงนี้นะก้อนตรงนี้หายไปแล้ว อ่ะกล้องมานี่ เอานี่มาโอเค จำ ที่บอกได้ไหมว่าตัดพวกที่เป็นลักษณะทรงเสยที่มีความยาวตัดยังไง
ตัดหลังมาหน้า
ไม่ใช่ ตัดยังไง ตัดยังไง
ตัดด้านข้าง
ตัดด้านข้างหวีลงมาแล้วตัด
ใช่
ตัดยังไง ตัดยังไง มึงอะตัดยังไง ฮะ อย่างที่บอกอะถ้าเป็นประเภทแบบทรงแสกกลางทรงเด็กช่างหรือทรงทูบ็อกหรืออะไรก็แต่หรือที่มีความยาวที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยวิธีที่ตัดง่ายที่สุดคือ หวีลงมาแล้วก็ตัดให้เข้ากรอบทรงไม่ว่าฐานมันจะเป็นรองทรงกลางฐานมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ให้ตัดลักษณะแบบนี้ แต่ที่ฐานมันไม่ได้เป็นรองทรงถูกต้องไหมครับเนาะ ฐานไม่ได้เป็นรองทรง ฐานจะเป็นรากไทรด้วยซ้ำ ดังนั้นแล้วด้านข้างจะทำยังไง ด้านข้างก็หวีลงมา ตามที่ลูกค้าต้องการ ปลายจมูก ปลายจมูกโอเค อาจารย์ครับผมเห็นเขาทำ แทนที่จะตัดตรงเราสามารถแบ่ง section อีกได้ไหม แล้วก็ค่อยๆตัด ค่อยๆตัด ค่อยๆตัดแล้วก็แบ่ง section อีก ได้ไหมทำแบบนี้
ได้
ได้หมด ได้แบบนี้คือได้ความละเอียดด้วยไงเข้าใจความหมายไหม
ครับผม
ตัดไปข้างหน้าแล้วก็ดึงออกมาทีละช่อ
มันก็มี guideline อยู่ด้วย
อืม โอ้ยเฮีย
อะไรวะเดินไปเดินมา
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
หาองศา
หาองศา
นู่นยืนชัด
ยืนเฉยๆเนี่ยยืนเฉยๆแล้วโฟกัสไม่ใช่มึงยืนตามมึงอาจจะเสียสมาธิเองยืนเฉยๆยืนเฉยๆแล้วก็นิ่งๆดู เท่ากันนะ เหมือนเดิมมาข้างนี้ หวีลงมาเลยตัดเลยปุ๊บได้ไหมได้แต่ถ้าอยากให้ละเอียดก็แบ่ง section เอา
ผมเคยตัดแบบนี้ครั้งหนึ่งแต่เวลา พอหวีรวมกันมันไม่เท่ากันเป็นก้อนเลย
หวีอะไรรวมกันไม่เท่ากันยังไง
พอปล่อยผมทั้งหมดใช่ไหม
เวลาปล่อยลงมาไม่เท่า
ไม่เท่ากันโอเค หนึ่งไม่เท่ากันคิดว่าที่ไม่เท่ากันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
น่าจะแบ่งผมไม่ครับ
ผมแสกกลางแสกข้างไม่เท่ากันหรือเปล่า
ผมแสกกลาง
ไม่ถ้าผมแสกกลางอย่างน้อยก็ต้องเท่ากันเพราะมันแสกกลางแต่ถ้าแสกข้างอาจจะไม่เท่ากันก็ได้เป็นไปได้เหมือนกัน
ว่าผมตัดอยู่ร้านตัดให้ลูกค้า
ไม่เท่ากันดูในกระจกไหม
ดูครับ
เอากล้องไปนู่น
เขาสั่งอะไรมัดเล็บไปเขาทูบล็อก
มูเล็ตมูเล็ต
ถ้าอย่างเงี้ยอ่ะมาดูด้านหลังมายืนมาดูด้านหลังอาจารย์ ดูด้านหลัง นะ อันนี้คือแสก อันนี้ไม่ได้แสก50เนาะอย่างเงี้ยไม่ได้แสกตรงกลางนะดู คราวนี้มาดูว่าแสกแล้วแสกปกติของเราจะประมาณไหน นี่ไหม ประมาณไหน
ประมาณกลางๆครับ
ประมาณนี้ ถ้าจะแสกกลางจะเสยแสกกลางก็ระหว่างคิ้วไล่ขึ้น ใช้ปลายหวีหวี แล้วก็ลากลงแบบนี้ถ้าในกรณีที่ เราจะเสยผมลูกค้าแล้วก็แสกกลาง นี่คือฝืนเลยนะ แต่ถ้าเป็นแบบธรรมชาติก็หวีเสยขึ้นมาเส้นผมที่มันตกกันมันตกไป อันนี้คือธรรมชาติที่มันแสกอยู่แบบนี้
จารย์เราถ้าตัดผมเงี้ยเราเวลาเราแบ่งผมเอาแบ่งทั้งหมดเลยไหมไม่ต้องทีละข้างแบบอาจารย์แบ่งแบบ
เมื่อสักครู่นี้จะเป็นวิธีการตัดที่จะตัดที่เท่ากันถูกต้องไหม
อืม
ต่อไปจะเป็นการเข้าด้านข้างจำได้ไหม เริ่มต้นจากตรงกลางจำได้ไหมที่เป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
แล้วก็ยกขึ้น ไปที่180 องศา พยายามไม่อัดคลิปยาวก็ได้อัดคลิปให้มัน
ผมแบบ2 นาที2 นาที
แถวที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปแถวหนึ่งฝั่งโน้นให้มันเชื่อมต่อกันระหว่างช่อกลาง ช่อริม ดังนั้นให้คุณจำไว้ว่าถ้าเป็นผมยาวๆแบบนี้เคสที่มาผมยาวๆเนี้ยให้ใช้วิธีการตัดแบบนี้ จบ จำเป็นอย่างๆจำเป็นทรงๆแล้วมันก็จะง่ายต่อการทำงานไม่สเปะสปะ ก็มัน ก็ลงนี่ คราวนี้จะมาเก็บด้านหลังแล้วนะ ยกขึ้น ยกขึ้น ก็หมดแล้ว เดี๋ยวขอเป่าแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวจะดูซอยบาง เดี๋ยวจะได้เห็น ผมที่มันเป็นก้อนๆก้อนๆเวลามันสับบางมันจะเป็นยังไง
นั้นผมปล่อยมายังไม่เท่า
ฮะ
นั้นผมปล่อยเวลาเยอะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเพราะว่าเราไปตัด90 ลบ 65มั้ง
จับยังไงจับมันจับขึ้น
ถ้า ไม่ตอนซอยบางมุมเนี้ยจับนี้ไหม
ครับ
ฮะ จับนี้หรือเปล่าถ้าจับอย่างเงี้ย90 45ปล่อยมาก็จะเป็นไฮไลท์ไม่เท่ากันอยู่แล้ว ตัดผมนะครับ
ครับผม
ไอเราตัด ทำไม
แค่อันเนี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเสียมาเห็นไหมเขากันเสียมา
ตรงไหน
เนี่ย มันกันมาไม่เท่ากัน
ไปกันให้ก่อน
ทำยังไงก็ได้ให้มันเท่ากันให้มันแบบ
ไหนครับไหนก็ดูหันหลังนี่
เห็นป่ะหน้ามันไม่เท่ากันเลย
ขอดูหันหลังตัดมากี่วันแล้วครับ
เดือนที่แล้ว
ฮะ
ตัดมาเดือนที่แล้ว
ตัดเดือนที่แล้วเรามาแก้เนี่ยนะไหนขอดูใกล้ๆหน่อยผมแนะนำให้
ผมจะตัดสั้นไง
ฮะไปตัดสั้นยังไงครับตัดเป็นทรงอะไรสั้น
ลานบินก็ได้
ๆก็ต้องเอาข้างหน้าออกไม่จริงๆแล้วนะทรงมันไม่ได้เสียหรอกเพียงแค่ตรงนี้มันลึกเข้าไปตลอดเวลาไง
ใช่
แต่ว่าคุณต้องเลี้ยงให้มันยาวไปเรื่อยๆไม่ต้องไปกันซ้ำเลยไม่ต้องกันไม่ว่าตัดครั้งต่อไปก็ไม่ต้องกันคือปล่อยอย่างเดียวอ่ะ
อ่า
ดังนั้นตัดข้างแล้วก็ปล่อยตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งมัน
ครับ
ถ้าไปยุ่งมันเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่ยาว
ข้างบนเอาสั้นหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
อ่า
ก็ตัดเป็นรองทรงสูงข้างบนซอยสั้นแต่ข้างหน้าไม่ต้องไปกันแค่นั้นเอง
อ่า ไปไหน
ปั่นด้วยป่ะลูก
มีส่งกระจกไหม
เดี๋ยวส่งแน่นอนครับ
แบตจะหมดเหลือ6%ที่ให้แล้ว
ถ้าตอนตัดอ่ะถ้าตัดเป็น90และ45ยังไงก็ไม่เท่ากันก็จะดูเป็นสไลด์ข้าง
เพราะอันนี้มันลูกผสม two block กับ mullet ใช่ไหมครับ โอเค
ไม่ใช่ลูกผสมหรอกให้จำวิธีการนี้เฉย
มัน
เพราะอาจารย์ไม่ได้สอนว่าทรง mullet จบ mullet เนี่ยอาจารย์สอนวิธีการตัดด้านหลังที่เป็นรากทราย
อืม อืม
อาจารย์สอนด้านข้างวิธีการตัดพวกทรง two block undercut หรืออะไรต่างที่มีความยาวที่เป็นลักษณะนี้
อืมแสก
ไม่ได้เจาะจงในการสอนเป็นทรง
ทรงใดอืม
ดังนั้นถ้าเรียนใครเรียนที่นี่ไม่เคยสอนอย่างเดียว
อ่า
เพราะกูปากมากกูจะไปได้เยอะดังนั้นความรู้นักเรียนมันต้องได้มากกว่านี้ไม่ใช่สอนแค่ทรงเดียวแล้วคือจบไม่ดังนั้นถ้าคุณฟังดีๆคุณได้อะไรกับหัวนี้บ้าง
ทรงแสกก็
คุณคิดเอาเองว่าคุณได้อะไรบ้างเข้าใจป่ะ
ตัดอย่างนี้
ต้องลง อันนี้ลองดูตอนนี้แสกพวกนี้ดูหนาๆดูเป็นก้อนๆไหมดูเป็นชั้นๆไหม กรรไกรฟันปลาสับ
อ๋อเหมือนเราสับกรอบทรง ที่มัน ไม่ละมุน
ให้ดูที่มันหนาๆเป็นชั้นๆเป็นขั้นๆให้ดู แล้วเวลาเราซอยบางมันเป็นยังไง
ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ให้ดู ดังนั้นเวลาพวกเราตัดมาแล้วตรงไหนที่มันเป็นก้อนๆหนาๆแล้วมันถูกวงกลมไว้นั่นน่ะ ไปดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วอาจารย์วงกลมทำไมอาจารย์ไม่บอกวะ เพราะครูสอนแล้วต้องมองเองว่าไอ้สิ่งที่คุณผิดอ่ะคือผิดเรื่องอะไรถูกต้องป่ะมันอาจจะมีนักเรียนที่คิดว่ามองไม่รู้ว่าวงกลมคืออะไร ถ้านักเรียนมองวงกลมนั้นไม่ออกนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้มีความรู้ในการในสิ่งที่เรียนแต่ถ้านักเรียนอาจารย์วงกลมเสร็จปุ๊บ แม่งเอียงนี่หว่านั่นแสดงว่าเขามองเป็นไงเข้าใจความหมายไหมมันต้องเป็นแบบนี้ เพราะเทคนิคการสอนแต่ละที่มันไม่ได้เหมือนกัน
เออนวล
ผมสอนวิธีทำ แล้ววิธีทำแต่ละวิธีมันก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ผลลัพธ์มันมีเยอะแยะที่จะต้องเท่ากัน ที่เวลาคุณตัดทรงเดียวกันแท้ๆคุณตัดหัวที่สวยแต่ทำไมคุณตัดอีกหัวหนึ่งไม่สวยเพราะอะไรเพราะมันไม่เหมือนกันไง
หัวคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับปัญหาก็ไม่เหมือนครับ
ผม
ดังนั้นคุณต้องเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาให้เยอะๆไม่ใช่สักแต่ว่าตัด คำนี้ใส่จำกระบาลไว้เลยสักแต่ว่าตัด ถึงได้บอกแล้วว่าเวลาตัดหัดสังเกตอะไรบ้าง กล้องไปนู่น สังเกตแม้กระทั่งลูกค้าจะเป็นลมในร้านเราเราก็ต้องสังเกต ไม่ใช่ลูกค้าตัดจากแอร์เย็นแต่เหงื่อแตกพลั่กเลยนู่นนี่นั่นไม่สังเกตตายคาเก้าอี้ก็มีเพราะคุณไม่สังเกตสักแต่ว่าตัด
ผมตัดอยู่บ้าน มีเด็กคนหนึ่งเหมือนกันเหงื่อซัดเลย ต้องให้มันไปดูดน้ำชาก่อนให้มันตัด
เฮีย
ต้องเติม
มันเสี่ยง
หลายแบบนะไม่ได้เล่นนะบอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนนะ ของจริงนะครับ
อากาศหนาวๆเหงื่อแตกเต้
ต้องสังเกตหมด ตัดเพลินจนโทรศัพท์เจ้าของร้านหาย เยอะแยะตัดกันเพลินไม่ดูอะไรเลยไง สักแต่ว่าตัดตาโฟกัสแต่นี่ไม่มองลูกค้าที่นั่งอยู่ในร้านเป็นยังไง ลูกค้าอยู่บนเก้าอี้หลับแบบไหน หลับลึกไหมหลับจะตายหลับเพราะลมชักไหม ต้องสังเกตให้หมด พวกสักแต่ว่าตัดก็คือตัดอย่างเดียวไม่สนใจอะไรไม่ใช่ต้องดูให้หมด บอกว่าที่นี่ไม่ได้สอนตัดผมนะบอกไว้ก่อนนะ
สวยมากเลยอาจารย์
ก้มลง
มูลเล็ต
ตัด
แล้วถ้าในกรณีที่มันหนาเป็นชั้นก็แหวกเข้าอย่างนี้แล้วก็ซอยบางด้านในได้อีก ถ้ามองแล้วมันหนาเกินผมคนเรามันไม่ได้เหมือนกันบางคนหนามากหนาน้อยแล้วแต่ สามารถหวีสอดข้างในได้ ซอยบางด้านในได้ โดยเฉพาะช่วงนี้ เนี่ย
ตัดผมนะครับพี่ตัดผม
ใครยังไม่ได้ตัด ตัดกันครบหมดยัง
โอ้หมดแล้ว
ก้มลง
ตกใจ
มาวิ
ตรงอะไรครับ เรา
คอ เรียนกับของจริงไม่เหมือนกันนะแต่บังเอิญเราเนี่ยเรียนแบบของจริงไง เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจครับ
เดี๋ยวพอคุณไปใช้ชีวิตในการเป็นช่างจริงอ่ะแล้วคุณจะหนาว
หนาวครับ
มึงหนาวแน่ กูบอกไว้แค่นี้
อืมหนาวจริง
หนาวขี้บอกไว้ก่อน ไม่ใช่หนาวธรรมดา ดังนั้น เวลาสอนอะไรสนใจเยอะๆ เวลาไปเป็นช่างแล้วไอ้นู่นทำไม่ได้ทำไม่นี่ไม่ได้ แล้วถ้าลูกค้าด่ามาแล้วจะเสียหมา เป็นช่างแค่นี้ทำไมทำไม่ได้วะแล้วเป็นทำไมช่างนั่นแหละ จะรู้สึกคำนี้ ไม่ได้เจ็บใจเท่ากับอาจารย์ด่า เดี๋ยวลูกค้าด่าไปเนี่ย ตัวจุ่มเลยบอกไว้ก่อน ไม่เป็นไรครับผมด่ากลับเพราะอาจารย์สอนให้ด่ากลับ
<laughs> หาย
ร้อนกูอีก
หายไม่มีลูกค้าต่อไป อืม
นี่ไม่ได้สระผมกี่วันแล้วเนี่ย ผมยิ้ม
ซกมก
ไม่ใช่ที่ถามว่าที่อาจารย์ถามว่าไม่ได้สระผมกี่วันเนี่ยแสดงว่าอาจารย์ดูอะไร
ไม่รู้ครับ
ผมมันไงความมันของหนังศีรษะมันบ่งบอกว่าเราไม่ได้สระผมถูกต้องไหมเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็ต้องเป็นมันเป็นอะไรที่ช่างต้องรู้หรือเปล่าล่ะหรือว่ากูไม่ต้องสนใจมึงจะสระผมกี่วันกูไม่รู้แต่ที่อาชีพเราน้องไม่ได้สระผมมากี่วันที่ผมมันหนังหัวมันเลยนะอย่างเงี้ยช่างเขารู้ไงช่างแบบเนี้ยเก่ง จำไว้ถ้าอยากจะเป็นช่างที่เก่งต้องแบบนี้เข้าใจไหม ดูให้ลึกดูให้ถึงรูขุมขนน่ะ ถ้าจะเป็นช่างมันต้องแบบนี้มันต้องละเอียดแบบนี้บอกแล้วว่าอย่าสักแต่ว่าตัด ถ้าสักแต่ว่าตัดก็ไม่ได้อะไรแค่นั้นเอง พอแค่นี้แหละ หาลูกค้าผ้าคลุมออกกวาดพื้นด้วย ใช่ครับ